ีปานหน้าตาโอเคไอฮอไอก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายใครตอใครก็ตายเธอเคยทำฉัน้องห้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ก็เธอมันมัวเอาก็เข้าไปทั่ว่สมองเธอคงจะรู้ว่าฉันบอกตรงๆจะฉันไม่เอาชัว คนอย่างเธอมน่า ิดได้ฉันชูนิ้วกลางเลยเธอไปแต่จะไปไหนก็ไปก็ไปเลยอีกควาไปเอากลับมาในเธอคิดได้ไงที่เคยสอนเธอก็คงไม่จำที่เธอทำแล้วมันเฮียได้ใจมาแต่ไปมองหน้าเตยหน้าำมั่มจะก็ยังไม่รู้ตัวคำตัวอย่างไรมึงได้มาด้วยกันกูก็ขอตัวทำใจคิดว่าดีก็เชื่อมึงทำไประวังบ้านเดอ๋ละกันเดี๋ยวบ้านจะติดไฟความเจ็บั้งนี้ก็เป็นคนรับไว้คิดสตว่าจะนเป็นคนรับใช้แต่ถ้าเป็นเธอตัวเธอจะรับไหมขอทมขอเนื้อไปเอากันนี่รักไหมเอ๊ ไปเอาการนี้รักไม่เอออไออ้อ,อนี่ปานหน้าตาไม่โอเคไอ <Yeah. S 3> เธอสวยจริงแต่เธอมันน่านเธอได้กับใครมาบ้างเห็นเธอร้องไห้ยอยู่ที่เน้อบ้านคนอย่างเธอต้อง,งโดนสบ้ายัางรักกันก็คอยชิบหายโดนเขาทิ้งมากก็สมนำน้าอย โดนเดียวเวียนกรรมตาสนุเดียวมึงดูกูไม่ต้องการแล้วคนแบบเธอเธออย่าเจอไปที่ไหนไปเลยเชิญก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้เธอเคยทำฉัน้ลงให้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ก็เธอมันมั่วเอาก็เข้าไปทั่วสมองเธอคงจะรู้วฉันบอกตรงๆจะไม่เอาชัว